จากพุทธปรัชญานำมาใช้ มอบแด่ปวงชนชาวไทยไปทั่วหล้า เศรษฐกิจพอเพียงเด่นชัดเป็นปรัชญา แนวคิดทรงคุณค่าพาก้าวไกล ให้รู้จักใช้ชีวิตมิผิดหลัก ให้ประจักษ์มัธยัสถ์อัจฉาสัย ความพอดีไม่ก้าวล่วงทุกปวงใด พระภูมิพลทรงมอบไว้ให้แผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel
ขอให้พระองค์ท่านค่ะอยู่กับวงชนชาวไทยของเรานะคะ กับประชาชน 60 ล้านกว่าคนค่ะ ไปอีกนานๆ 10 ปี 20 ปี เรา ยังเฝ้ารอแล้วก็ยังรอที่จะได้เห็นพระองค์ท่านทรงยิ้มนะคะ ได้ตลอดเวลา กับคนไทยทั้งหมดค่ะ
ขอให้ในหลวงทรงพระเจริญนะคะ แล้วก็หายจากอาการประชวรทั้งหมด แล้วก็อยู่กับคนไทยไปนานๆค่ะ
ค่ะก็เนื่องในวันพ่อนะคะ ก็อยากจะอวยพรค่ะ แล้วก็ขอให้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญค่ะ
เนื่องในวันพ่อนะคะ เราก็ขอให้พระองค์ทรงมีอายุยืนยาวนะคะ อยู่คู่กับประเทศไทยของเราไปตลอดไปค่ะ
ขอให้ในหลวงทรงพระเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็คุณพ่อด้วยค่ะ ให้พ่ออายุยืนอยู่กับเราไปนานๆนะคะ
ค่ะก็อยากให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ให้หายป่วยเร็วๆค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนรักพ่อแล้วก็ดูแลคุณพ่อให้ดีค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนแบบรักพ่อให้มากๆ ไม่ใช่แค่วันพ่อวันเดียวค่ะ
สำหรับในหลวงแล้วก็คืออยู่ในใจของคนไทยทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในใจหนูด้วยก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะ แล้วก็ อยากบอกพ่อว่าหนูรักพ่อมากค่ะ ขอบคุณนะคะ